อย่าเพิ่งตกใจว่าเราเสนอข้อมูลไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ตรงตามที่ท่านผู้ชมรับทราบเนื่องจากว่าข้อมูลจะมีการสวิงตลอดเวลาแต่ณเวลาที่จะสรุปตัวเลขทางด้านของ
ใช่ค่ะ
เอ็น บี ที พิษณุโลกแฟนเพจนะครับจะทำการสรุปตัวเลขทุกๆ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาณเวลานั้นๆนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ได้เข้าถึงเท่าทันกับตัวเลขของการติดเชื้อแต่ละจังหวัดนะครับ
แต่ถ้าเป็นเพจนะคะของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะเขาจะปิดข้อมูลตัวเลขในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาของแต่ละวันนะคะข้อมูลอัปเดตของแต่ละเพจแต่ละเว็บไซต์แต่ละหน่วยงานคุณผู้ชมต้องดูนะคะว่าล่าสุดวันไหนเวลาเท่าไหร่ค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะนั่นคือมาตรการเตรียมความพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนนะคะเกี่ยวกับจำนวนเตียงในแต่ละจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างตลอดจนโรงพยาบาลสนามต่างๆนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตาม เก้า จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แปดสิบสาม รายนะคะเป็นข้อมูลของเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะโรงพยาบาลศูนย์ค่ะ เก้าสิบ แห่งโรงพยาบาลสนาม หนึ่งร้อย แห่งนะคะใช้ไปแล้ว แปดสิบห้า แห่งรวมจำนวนเตียงคงเหลืออีก หนึ่งร้อยห้า แห่งค่ะมาต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม รายค่ะโรงพยาบาลศูนย์ สี่ร้อยห้าสิบ แห่งนะคะเตียงค่ะโรงพยาบาลสนาม สองร้อยเจ็ดสิบ เตียงใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เตียงนะคะยังคงเหลือเตียงอีก ห้าร้อยแปดสิบสี่ เตียงค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะยอดตัวเลขผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สี่สิบห้า รายนะคะ โรงพยาบาลศูนย์นะคะจำนวนเตียงยอดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า เตียงค่ะโรงพยาบาลสนาม ห้าร้อยห้าสิบ เตียงใช้ไปแล้ว สามสิบเก้า เตียงนะคะยังคงเหลือจำนวนเตียงอีก เจ็ดร้อยหกสิบ เตียงค่ะจังหวัดพิจิตรนะคะพบผู้ติดเชื้อเนี่ยสามสิบแปด รายค่ะโรงพยาบาลศูนย์มีจำนวนเตียง สี่สิบแปด เตียง โรงพยาบาลสนาม สี่สิบสี่ เตียงนะคะใช้ไปแล้ว สี่สิบห้า เตียงค่ะยังคงเหลืออีก สี่สิบเจ็ด เตียงค่ะในพื้นที่จังหวัดตากต่อไปเป็นยังไงบ้างคะคุณมิน
ในจังหวัดตากเองนะครับโรงพยาบาลศูนย์นะครับสามร้อยห้าสิบแห่งนะครับโรงพยาบาลสนามในขณะนี้รอตัวเลขเข้ามานะครับแล้วก็ยังมีใช้ไปแล้วนะครับในพื้นที่ห้าสิบแปดเตียงนะครับคงเหลือสองร้อยเก้าสิบสองเตียงยืนยันณเมื่อวานนี้นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ที่โรงพยาบาลศูนย์ที่สถานบริการของรัฐนะครับสามร้อยสี่เตียงโรงพยาบาลสนามหกสิบเตียงนะครับใช้ไปสองร้อยยี่สิบหกเตียงคงเหลือในขณะนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดเตียงที่จังหวัดสุโขทัยครับมีที่โรงพยาบาลเนี่ยขยายไว้หนึ่งร้อยเตียงนะครับโรงพยาบาลสนามรองรับไว้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเตียงใช้ไปหกสิบหกเตียงนะครับคงเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสองเตียงที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่โรงพยาบาลศูนย์นี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเตียงโรงพยาบาลสนามหนึ่งร้อยเตียงและใช้ไปสี่สิบเจ็ดเตียงคงเหลือสองร้อยยี่สิบสองเตียงนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีครับที่โรงพยาบาลศูนย์เนี่ยแปดสิบหกเตียงโรงพยาบาลสนามแปดสิบเตียงใช้ไปสิบสองเตียงคงเหลือหนึ่ง ร้อยห้าสิบสี่ เตียง เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้ครับในวันนี้เองเนี่ยจังหวัดตากมียอดเตียงโรงพยาบาลสนามรับได้สูงสุดถึงเจ็ดร้อยเตียงนะครับซึ่งขณะนี้ไม่เปิดบริการอยู่ในขณะการประชาคมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดพิษณุโลกวันนี้เองนะครับก็จะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสามสิบเตียงกำแพงเพชรจะเปิดโรงพยาบาลสนามในวันนี้อีกหนึ่งร้อยเตียงที่พิจิตรนะครับคาดการณ์ว่าในสัปดาห์หน้าเองจะเพิ่มอีกสี่สิบสี่เตียงทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมฟังผมไม่ทันหรอก
ค่ะ
ผมบอกตรงๆคือไปติดตามที่
อือฮึ
เอ็น บี ที Fanpage นะครับ เอ็น บีที
ใช่ค่ะ
พิษณุโลก Fanpage จะมีตัวเลขอัปเดตข้อมูลทั้งหมดทำไมพวกผมจึงนำข้อมูลเหล่านี้มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะงงว่าฉันไม่ได้อยากรู้ว่าเตียงมีเท่าไหร่เป็นเช่นนี้ครับ
ค่ะ
ในระบบการทำงานของแต่ละจังหวัดนั้นมีเงื่อนไขบริบทที่แตกต่างกันเนื่องจากว่ามีผู้ติดเชื้อในแต่คลัสเตอร์แตกต่างกัน
ถูกต้องค่ะ
การมีโรงพยาบาลสนามนั้นเนี่ยผมบอกหลายครั้งนะครับว่าเป็นการที่บรรเทาอาการหลังจากนั้นหากมีอาการทรุดลงเนี่ยจะเข้าสู่สถานบริการดังนั้นการทำงานของ สามสี่ จุดนี้นะครับจะทำงานสอดประสานกันในเรื่องของจำนวนเตียงผู้ป่วยจะสัมพันธ์กันหมายความง่ายๆคือถ้ามีจำนวนผู้ป่วยสูง
ค่ะ
สถานบริการหมายถึงว่าโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยมีเตียงอันจำกัดจะเปิดโรงพยาบาลสนามเพราะโรงพยาบาลจะไว้สำหรับผู้ป่วยหนักในกลุ่มที่
หนักใช่
สามถึงหกผมอธิบายไปแล้วนะครับว่า
ถูกต้อง
สามถึงหก
อือฮึ
มีกลุ่มใดบ้างที่เป็นอาการหนักหน่วงแต่คนที่อยู่โรงพยาบาลสนามคือกลุ่มที่ หนึ่งถึงสาม
ใช่
กลุ่มที่อาการไม่มากนัก
ใช่ อาการน้อยๆ
เพื่อ ลดการแออัด
ถูกต้อง
ดังนั้นตัวเลขของแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากันนะครับและจะมีการรักษาหายและเข้ามาใหม่ตัวเลขจะวิ่งอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่ผมอยากจะสะท้อนให้ท่านผู้ชมเห็นภาพไปพร้อมๆกันนั่นก็คือความพร้อมของหน่วยงาน ของสาธารณสุขกรมควบคุมโรคสสจ
ใช่ค่ะ
สบค หรือว่ามหาดไทยเลือกจังหวัดนี่แหละครับที่ทำงานเพื่อจะรองรับในแต่ละมิติและคิดล่วงหน้าไปอีกสองสเต็ปอย่างตัวเลขอีกสี่จังหวัดที่ผมบอกว่าในวันนี้เองก็จะมีการเปิดเพิ่มเติม
ค่ะ อือฮึ
เนื่องจากว่าไม่ได้หมายความว่าจะมีผู้ติดเชื้อมากกว่านี้แต่เมื่อติดเชื้อแล้วต้องมีที่รักษา
ค่ะ ใช่แล้วมีที่รองรับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ
นั่นแหละครับ